กลับเข้าสู่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะท่านผู้ชมครับพี่เกิดผลคะมีทางคุณชัดค่ะเป็นหัวหน้าสายตรวจรปภที่บริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่งแจ้งเข้ามานะคะบอกว่าเขามีหน้าที่ไปตรวจรปภที่เฝ้าตามตึกต่างๆนะที่ที่มาว่าจ้างบริษัทให้ส่งรปภไปปรากฏว่ามีตึกแห่งหนึ่งรปภของเขาก็ไปประจำการอยู่แล้วสายไฟฟ้าอ่าของตึกแห่งนั้นหายไปนะคะตัวของเจ้าของบริษัทรปภก็กล่าวหานะคะว่าเจ้าของตึกก็กล่าวหาว่าเอ๊ะสงสัยรปภมีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ ครับ
นะคะในกรณีนี้นะคะคุณชัดในฐานะหัวหน้าสายตรวจเองเขาก็ ถูกกล่าวหาด้วยว่าสมรู้ร่วมคิดกับรปภคนนั้นนะคะในกรณีนี้คุณชัดก็เลยเขียนใบลาออกตั้งแต่
ครับ ครับ
ยี่สิบเก้า มกราคม เดือนมกราคมยังไม่ได้เงินเดือนเลยค่ะณตอนนี้มิถุนายนแล้วนะฮะทางบริษัทยังไม่อนุมัติจ่ายเงินเดือนมกราคมให้แล้วแถมนะฮะเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหัก สามเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนก็ยังไม่มีการแจ้งให้ไปรับด้วยเรื่องนี้คุณชัดพร้อมอยู่ในสายกับเราคุณชัดคะสวัสดีค่ะ สัญญาณหลุดไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราประสานอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทางรายการของเราได้ประสานงานไปยังผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานผอ.พงเทพเพชรโสมอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะผอ.พงเทพค่ะ
สวัสดีครับผมผมพงศ์เทพเพชรโสมครับ
ค่ะท่านผอ.คะกรณีนี้เราพอจะช่วยทางคุณชัดได้ยังไงบ้างไหมคะบริษัทยังไม่จ่ายเงินเดือนเดือนสุดท้ายอะค่ะ
ครับในส่วนของการทำงานนะครับ เรื่องของการทำงานเนี่ยครับถ้าได้ถ้ามีการทำงานต้องได้รับค่าตอบแทนนะครับ เพราะงั้นในส่วนที่จะเขียนใบลาออกหรือไม่ลาออกก็แล้วแต่เมื่อถึงงวดการจ่ายค่าจ้างนะครับนายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าลูกจ้างตรงนี้นะครับ ไม่ได้รับแล้วก็ได้ทวงถามไปแล้ว
ต่อให้มีคดีความกัน ต่อให้มีเรื่องคดีความกันก็ยังต้องจ่ายก่อนถูกต้องไหมคะ
ต้องต้องจ่ายครับผมเพราะว่าเป็นคนละส่วนกันนะครับ
อืม
ในส่วนคดีความคดีอาญาหรืออะไรนั้นเป็นเป็นส่วนของที่พนักงานสอบสวนหรือตัวเจ้าทุกข์นะครับ ทางบริษัทรปภเองหรือเจ้าของตึกเองเนี่ยต้องไปแจ้งความดำเนินคดีไปตามขั้นตอนของพนักงานสอบสวนนะครับ
ค่ะแล้วกรณีเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่หักไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ล่ะคะ
ในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพต้องไปดูว่าบริษัทที่ทางท่านสายตรวจท่านนี้นะครับ ไปทำงานอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้ดำเนินการกับสถาบันการเงินที่ไหนไว้ในในการที่จะดูแลกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ เพราะว่าในเงื่อนไขขั้นตอนของการจ่ายเงินเนี่ยนะครับ เมื่อลาออกแล้วนะครับ ตัวนายจ้างเองมีหน้าที่ต้องไปแจ้งกับสถาบันการเงินเพื่อให้ลูกจ้างไปรับสิทธิ์ในเงินส่วนที่ทาง หักไว้นะครับ เป็นเงินสะสมของลูกจ้างในคืนนะครับตรงนั้น
โอ้ท่านผอ.คะเขาคงไม่ไปแจ้งมั้งค่ะเพราะเงินเดือนเขาก็ยังไม่จ่ายเหมือนกันเดี๋ยวกรณีนี้
ก็ก็ครับ
เราขอให้ชื่อเบอร์โทรคุณชัดหลังไมค์กับท่านผอ.แล้วฝากท่านผอ.ช่วยดูแลให้นิดหนึ่งได้ไหมคะให้ความเป็นธรรม
ได้ครับผมได้ครับ
นะคะค่ะขอบพระคุณท่านผอ.พงเทพอย่างสูงเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เกิดผลอยากจะฝากกับคนที่
ครับ
เจอกรณีปัญหาอย่างนี้ที่ไม่ได้รับเงินเดือนยังไงบ้างไหมครับพี่เกิดผล
อ๋อถ้ากรณีที่ไม่ได้รับเงินเดือนไม่ว่าอย่างที่ท่านผอ.พูดนะครับไม่ว่าคุณจะถูกดำเนินคดีหรือถูกไล่ออกเงินเดือนก็ต้องจ่าย
อืม อ่า
ถ้าเขาจะต่อต่อต่อสู้ว่าคุณทุจริตหรือไม่ทุจริตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าไม่จ่ายค่าชดเชยแต่การทำงานต้องได้รับเงินเดือนครับยังไงก็ให้ไปร้องกรมแรงงานได้ครับ
อือหือ ค่ะไปร้องกรมแรงงานหรือร้องมาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ก็ได้นะฮะเดี๋ยวพี่เกิดผลแล้วปุ๊กก็จะช่วยประสานงานให้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉัน
ครับ
ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ